ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะลูก ซึ่งเป็นวิชาที่เราจะเรียนรู้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ สิ่งมีชีวิตนั้นเราได้เรียนรู้ไปแล้ว1ชนิด1ประเภทนะคะ ก็คือเรื่องของตัวเรานะคะ เพราะสิ่งมีชีวิตนั้นประกอบด้วยคนสัตว์และพืชนะคะ นั่นคือ3ชนิด3ประเภทที่เป็นสิ่งมีชีวิต มีการเจริญเติบโต มีการต้องการกินอาหาร ต้องการที่อยู่อาศัย ต้องการ ในการ ดำรงชีวิตนะคะ ต้องการสิ่งต่างๆ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของตัวเองนะคะ ครั้งที่แล้ว เมื่อของเดือนพฤษภาคมนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเรา รู้จักอวัยวะภายนอกตัวเราไปแล้วนะคะ และ วันนี้ เราก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะของสัตว์นะคะ ซึ่งเป็นอวัยวะภายนอกของสัตว์เช่นกัน เช่นเดียวกับของคนนะคะ เช่นเดียวกับของตัวเรา ซึ่งสัตว์นั้นนักเรียนคงจะรู้จักนะคะ สัตว์นั้นประกอบ มีอยู่ทั่วไปนะคะ สัตว์มีอยู่ทั่วไปมีหลายประเภทนะคะ ทั้งที่เป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์เคลื่อน สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีกนะคะ มีอยู่หลายประเภท ซึ่งสัตว์นั้นจะอยู่รอบตัวเรา เราสามารถ มองเห็นได้ และบางครั้งเราก็นำสัตว์นั้นมาเลี้ยงได้นะคะ นั่นคือเรื่องของสัตว์ ถ้าขึ้นชื่อว่าคำว่าสัตว์นักเรียนคงรู้จักนะคะ สัตว์เช่นอะไรบ้างก็อย่างเช่นสุนัข แมว นก ไก่ หมู อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งสัตว์แต่ละประเภทนั้นมันก็จะมีอวัยวะภายนอกที่คล้ายคลึงกันออกไปนะคะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะ บอกว่าโครงสร้างภายนอกของสัตว์นั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็เหมือนกับของคนนะคะ ของสัตว์นั้นจะเป็นเช่นเดียวกับของคนก็คือมีตา มีหู มีจมูก มีปาก มีขาและเท้า แล้วก็ ยังมีอวัยวะอื่นๆที่ประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะคะ เขาบอกว่าสัตว์นั้นจะมีอยู่ หลายที่หลายแหล่งอาศัยนะคะ สัตว์จะอาศัยอยู่ตามแหล่งที่อยู่ต่างๆ แล้ว สัตว์นั้นก็จะมีโครงสร้าง ที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่สัตว์อาศัยอยู่นะคะ มันต้องอยู่ในที่ที่มันสามารถดำรงชีวิตได้ ก็คือมีแหล่งอาหาร มีแหล่งน้ำ มีแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ นั่นคือ สัตว์ ที่ จะต้องดำรงชีวิตเพื่อให้อยู่รอดในแต่ละวันนะคะ ถ้าเป็นคนเราเราก็ต้องอาศัยอยู่ในบ้านถูกไหมคะ ถ้าเป็นสัตว์ก็จะทำรัง หรืออาจจะขุดรู ลงไปอยู่ใต้ดิน อันนั้นก็คือเป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับตัวของมันนะคะ เขาบอกว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตจะจัดและจำแนกได้ ก็คือต้อง ศึกษาแหล่งที่อยู่อาศัย ศึกษาท้องถิ่นที่อยู่ของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ เราจะพบได้ ทั่วไป แต่ จะไม่พบทุกชนิดในแต่ละแหล่งที่อยู่นั้นนะคะ บอกว่าพืชและสัตว์บางชนิดอาจจะมีลักษณะภายนอกเหมือนกัน ส่วนพืชและสัตว์บางชนิดจะมีลักษณะภายนอกแตกต่างกันนะคะ เราสามารถใช้ลักษณะภายนอกของพืชและสัตว์นั้นเป็นเกณฑ์ในการจำแนกได้ อันนี้ก็คือเราจะเรียนรู้ใน คราวหน้านะคะ ว่า พืชหรือสัตว์ เนี่ยเราใช้เกณฑ์อะไรในการแยกบ้างนะคะ ทีนี้แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์แหล่งใหญ่ๆเลยก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกนะคะ จะแบ่งเป็น2ประเภท คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกกับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกก็เช่นพวกหมูแกะหมูม้าวัวควาย กระต่าย แพะ ยีราฟอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำก็กุ้งหอยปูปลา เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องดำรงชีวิตอยู่ในน้ำ มันขาดน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าขึ้นมาอยู่บนบก มันก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะนั้นสัตว์นั้นจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะ เอากว้างๆเลยก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก และสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ต่อไป เรามารู้จักอวัยวะภายนอกนะคะ อวัยวะภายนอกของสัตว์มีอะไรบ้างนะคะ มีตั้งแต่ตา หู จมูก ปาก ขา และเท้า เช่นเดียวกับของคนนะคะ แล้วก็การทำหน้าที่ของอวัยวะแต่ละส่วน แต่ละหน้าที่นั้นก็คล้ายกับของคน เพราะสัตว์นั้นมันก็ไม่แตกต่างอะไรไปมากนะคะ อวัยวะที่ใช้ในการทำงานของสัตว์นั้นก็ทำงานคล้ายกับคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวนสัตว์กันนะคะ นักเรียนเคยไปสวนสัตว์ไหมคะ ในสวนสัตว์นั้นมีสัตว์มากมายให้เราได้ดูนะคะ มีตั้งแต่ยีราฟ กวาง เสือ มีหลายอย่างเลยนะคะ หรือนกชนิดต่างๆ เรามาดูกันนะคะว่าภายในสวนสัตว์มีอะไรบ้าง ดังในภาพนะคะ ในภาพนักเรียนเห็นภาพอะไรบ้างคะ มีช้าง มียีราฟ มีแรด มีฮิปโปโปเตมัสนะคะ นั่นคือสวนสัตว์ที่ เราสามารถเห็นสัตว์ได้นะคะ แถวบ้านเราก็จะมีที่ทุ่งท่าลาดนะคะ แต่ว่าสัตว์นั้นอาจจะมีไม่เยอะนะคะ ตอนนี้แต่เราก็สามารถดูได้หลายๆชนิดนะคะ ชนิดแรกที่เราอาจจะเห็น ในสวนสัตว์นะคะ เช่นเสือ สิงโต ยีราฟ ฮิปโปโปเตมัส นั่นคือสัตว์ที่เราสามารถเห็นได้ในสวนสัตว์นะคะ ทีนี้มาดูว่าอวัยวะแต่ละส่วนของสัตว์นั้นทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ภาพแรกที่ครูเอามาให้ดูก็คือตา ตาของนกฮูกหรือนกเค้าแมวตัวนี้นะคะ ใช้ในการมองเห็น เขามีลักษณะตาที่โต เพราะนกฮูกหรือนกเค้าแมวเนี่ยเขาจะหากินในตอนกลางคืนนะคะ ก็ต้องมีตาที่ดวงโตดวงใหญ่และสามารถมองเห็นได้ในตอนกลางคืน เพราะนั้นตาของสัตว์ก็ทำหน้าที่เหมือนกับ ของคนนะคะ ก็คือใช้ในการมองเห็นสิ่งต่างๆ มองดูสิ่งต่างๆ เหมือนกับคนเลยนะคะ ต่อไปอวัยวะต่อไปนะคะ ก็คือหู กระต่ายมีตา มีปาก มีจมูก และมีหูที่ยาว หูของกระต่ายก็ช่วย ในการได้ยินเสียงนะคะ หูของสัตว์ก็ใช้ในการฟังเสียง อย่างเช่นถ้าเราเลี้ยงสุนัขเอาไว้นะคะ เรา ก็สามารถเรียกสุนัขแล้วมันวิ่งมาหาเราได้ เพราะนั่นคือมันใช้หูในการฟังนะคะ เพราะนั้นก็เหมือนกับอวัยวะของคนเช่นกัน หูของเราเราก็ใช้ในการฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไปจมูก จมูกของสัตว์ เช่นภาพนี้นะคะ เป็นช้าง จมูกของช้างเราเรียกว่า งวงนะคะ เป็นจมูกยาวๆที่เรียกว่างวง งวงของช้างก็ใช้ในการดมกลิ่นและหายใจ เช่นเดียวกับจมูกของคนนะคะ หรือสัตว์ตัวอื่นๆก็เช่นกัน จมูกจะทำหน้าที่ในการหายใจและดมกลิ่นเหมือนกันนะคะ ต่อไปปาก ปากของเสือตัวนี้ มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ในการกินอาหาร กินน้ำ และส่งเสียงคำราม ส่งเสียงร้อง เช่นเดียวกับสัตว์ทั่วไปนะคะ ทั่วๆไปเนี่ย สัตว์ปากของมันก็จะทำหน้าที่กินอาหาร กินน้ำ และส่งเสียงร้อง แต่สัตว์จะพูดไม่ได้เหมือนกับคนนะคะ คนนั้นสามารถส่งเสียงแล้วก็พูดออกมาเป็นคำพูดได้ แต่สัตว์นั้น ส่งเสียงร้องนะคะ พูดไม่ได้ แต่ก็ยังมีสัตว์บางประเภทที่คนสามารถนำมาฝึก ให้มันพูดออกเสียงได้ เช่นนก นกขุนทอง นกเอี้ยง อะไรพวกนี้นะคะ ที่สามารถนำมาฝึก แล้วก็พูดออกมาเป็นเสียง พูดได้นะคะ นั่นคือปากของสัตว์ ต่อไปขาและเท้านะคะ ขาและเท้า มี แพนด้าสองตัวนี้มีจมูกไว้หายใจนะคะ มีปาก ไว้กินอาหาร มีตาไว้ดู มีหูไว้ฟัง แล้วก็ยังมีขาและเท้าด้วยนะคะ ซึ่งใช้ในการเคลื่อนที่ ใช้ในการเคลื่อนไหวหรือรับน้ำหนักตัว ก็เช่นเดียวกับของคน เช่นเดียวกับของตัวเรานะคะ ที่ ทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่ เคลื่อนไหว หรือรับน้ำหนักตัวนะคะ นั่นแสดงว่า อวัยวะภายนอกของสัตว์แต่ละส่วนนะคะ จะทำหน้าที่เหมือนกับของคนหมดเลยนะคะ ต่างกันนิดเดียวก็คือการส่งเสียง ก็คือสัตว์ไม่สามารถส่งเสียงออกมาเป็นคำพูดได้นะคะ นอกจากนั้น อวัยวะภายนอกแต่ละส่วนของสัตว์เนี่ยจะทำหน้าที่ เหมือนกับของคนเราเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ตาใช้ในการมองดู หูใช้ในการฟังเสียง จมูกใช้ในการหายใจและดมกลิ่น ปากใช้ในการกินอาหารและส่งเสียง แล้วก็ขาและเท้าใช้ในการเคลื่อนที่รับน้ำหนักตัวนะคะ ต่อไปเรามาดู สองภาพนี้นะคะ ให้นักเรียนดูสองภาพ สองภาพนี้แตกต่างกันตรงไหน เขาถามว่าต่างกันตรงไหน นักเรียนสังเกตนะคะ ภาพซ้ายมือคือภาพหมี ภาพขวามือคือจิ้งจก สองภาพนี้ต่างกันตรงไหน นักเรียนบอกได้ไหมคะ เรามาดูความแตกต่างนะคะ หมีมีอะไรคะ มีขน หมีมีขนป้องกันความเย็น ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย สัตว์มีขนนะคะ สัตว์ที่มีขนทั้งหลายเนี่ย มันจะช่วยปกคลุมร่างกาย ขนทำหน้าที่ในการปกคลุมร่างกาย ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น แต่ จิ้งจกนะคะ นักเรียนดูจิ้งจกจะไม่มีขนปกคลุมร่างกายถึงถามว่าร่างกายเขาจะเย็นไหม เขาก็มีการปรับอุณหภูมิของเขานะคะ มีการปรับอุณหภูมิตามความเหมาะสมของผิวหนังของเขา จิ้งจกนั้นจะมีผิวหนัง เป็น ตัวห่อหุ้มร่างกายนะคะแต่หมีนั้นจะมี ผิวหนังและก็มีขน ไว้ปกคลุมร่างกายด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายนะคะช่วยป้องกันความเย็นความร้อนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นขนของสัตว์ชนิดใด ภาพต่อไป อันนี้เป็นหาง สัตว์บางชนิดมีหางนะคะเช่นแมวสุนัข เสือวัวควายช้างม้าพวกนี้จะมีหางทีนี้หางของสัตว์ใช้ทำอะไรบ้างนักเรียนดูภาพแมว3ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า หางของแมวทั้ง3ตัวนี้ ให้ใช้แสดงความรู้สึก แสดงความรู้สึกอย่างไร นะคะ ภาพแรกตัวแรกหางตั้งตรง โดยที่หางหรือปลายหางกระดิกหรือสั่นอย่างนุ่มนวลอันนี้ใช้ความรู้สึกของความสบายใจความ ดีใจหรือความ ยังไงคะ ไม่มีอาการที่ทำให้มันโกรธหรือ ไม่มีอาการ ทำให้มันเสียใจนะคะนั่นก็คือ หางตั้งตรง ปลายหางกระดิกเล็กน้อยก็เหมือนกับสุนัขถ้าเป็นสุนัขนะคะถ้าเจอเจ้าของหรือเจอคนรู้จักหรือต้องการ อาหารอย่างเนี้ยมันก็จะกระดิกหางนะคะแมวก็เช่นกันนะคะ ต่อไปตัวที่สองนักเรียนดูนะคะตัวที่สองเป็นยังไงคะ หางโค้งและตั้งชันอันนี้แสดงถึงความโกรธขู่คำราม นะคะเพื่อให้ตัวอื่นนั้นกลัว นะคะนั่นก็คือเขาใช้หางแสดงความรู้สึกนะคะ ตัวต่อไปตัวที่สามหางทอดตัวต่ำลงและลุกพองออกอันนี้ก็คืออาจจะถึงความรู้สึกที่เจ็บปวด หรือ กลัวอย่างนี้นะคะนั่นคือลักษณะของหางสัตว์และยังมีอีกหลายประเภทนะคะเช่นลิง ในภาพนะคะลิงใช้หางทำอะไรคะ ใช้หางในการห้อยโหนต้นไม้ได้นะคะ นั่นคือลักษณะพิเศษของลิงที่มันเอาหางพันกับกิ่งไม้ แล้วทำให้มันห้อยโหนอยู่บนกิ่งไม้ได้นะคะ หรือหางของวัวของควาย หางของวัวควายก็ใช้ในการปัดแมลงที่มาตอมหรือ มากัด ยุงอะไรพวกนี้นะคะ หางของวัวควายก็จะใช้ทำหน้าที่ในการปัด แมลงพวกนี้นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายแก่ตัวของมันเองนะคะ ต่อไปมาอีกชนิดหนึ่งมีอะไรคะ มีปีก อันนี้นอกเหนือจากอวัยวะภายนอกที่เป็นตาหูจมูกปากแล้วนะคะ ก็ยังมีปีก ปีกทำหน้าที่อะไรคะ ปีกของสัตว์ ทุกชนิดที่มีปีกนะคะ จะทำหน้าที่ในการบิน นะคะ แต่จะบินได้ไกลหรือไม่ไกลหรือสูงไม่สูงก็ขึ้นอยู่กับสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัว อย่างเช่นถ้าเราเปรียบเทียบ นกโดยทั่วๆไปนกตัวเล็กๆมันสามารถบินได้ไกล บินได้สูง แต่พอเราดูนกกระจอกเทศนะคะ นักเรียนรู้จักนกกระจอกเทศไหมคะ นกกระจอกเทศนั้นจะบินไม่ได้ มีปีกแต่บินไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะน้ำหนักตัวของนกกระจอกเทศนั้นมีมาก ทำให้มันไม่สามารถบินขึ้นสู่อากาศได้นะคะ ต่อไปอีกชนิดหนึ่งอันนี้เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ปลา มีปลา มีปลาหมึก มีหอย มีกุ้ง มีปูอะไรพวกนี้นะคะ ที่อาศัยอยู่ในน้ำ ตัวอย่างในภาพก็คือเป็นปลา ปลาจะใช้ครีบนะคะ ครีบและหาง ของมันในการว่ายน้ำ นะคะ หรือปลาหมึกอย่างเงี้ย ปลาหมึกก็ใช้หนวดในการว่ายน้ำ อันนี้คือลักษณะ ของอวัยวะภายนอกของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ซึ่งจะมีการ ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จากที่ นักเรียนเรียน รู้ไปเมื่อกี้นะคะ จากที่เราได้เรียนรู้ว่า ตาของสัตว์ ทำหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆ หูทำหน้าที่ในการฟังเสียง จมูกทำหน้าที่ในการหายใจและดมกลิ่น ปากทำหน้าที่ในการกินอาหารและ ส่งเสียงนะคะ ขาและเท้าทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ และก็รับน้ำหนักตัวนะคะ ซึ่งทั้ง5อวัยวะภายนอกนี้ นั่นคือหน้าที่หลักของสัตว์นะคะ แต่สัตว์นั้นมันจะมีสัตว์ที่มีขาและไม่มีขาด้วยนะคะ อย่างเช่น ปลาอย่างเนี้ย ปลาจะไม่มีขา มันก็ใช้ครีบในการเคลื่อนที่ งูไม่มีขา ก็ใช้กล้ามเนื้อนะคะ บิดไปบิดมา มันก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะ เพราะนั้น หลังจากที่นักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ให้นักเรียน ทำข้อสอบ ทำแบบฝึกหัดนะคะ 5 ข้อนี้โดยให้นักเรียนลอกลงในสมุด ลอกใส่สมุดนะคะ เอาสมุดขึ้นมา 1 เล่มเป็นเล่มใหม่เลยนะคะ ขึ้นไว้วิชาวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ตอบคำถาม 5 ข้อที่ครูให้ต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงใน สมุดนะคะ แล้วก็ตอบให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ถามว่าสัตว์ในข้อใดมีขนเพื่อป้องกันอากาศหนาว อันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วเมื่อกี้นะคะ แต่อาจจะเป็นสัตว์ที่ต่างชนิดกัน แต่เราก็สามารถดู ตัวเลือกนะคะ แล้วก็สามารถบอกได้นะคะ ข้อที่ 2 งวงช้างทำหน้าที่ใดเป็นหลัก อันนี้ครูก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ 3 ลักษณะของปลาที่เหมาะกับการอยู่ในน้ำคืออะไร ปลาใช้อะไรในการเคลื่อนที่นะคะ เมื่อกี้ เราผ่านไปแล้ว 4 อวัยวะใดของสัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่ มีเขามีแขนมีขาอะไรคะใช้ในการเคลื่อนที่ และข้อที่ 5 สัตว์ในข้อใดเคลื่อนที่โดยใช้อวัยวะเช่นเดียวกับนก นกใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะเมื่อกี้ แล้วอะไรที่เคลื่อนที่เหมือนกับนกนะคะ เพราะนั้นเรา ทำแบบฝึกหัด 5 ข้อโดยเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วค่อยมาส่งช่วงเปิดเทอมนะคะ ทีนี้มาดูใบสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหน้านี้ครูสรุปไว้ให้ว่าตาทำหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆ หูทำหน้าที่รับฟังเสียง จมูกทำหน้าที่หายใจและดมกลิ่น ปากทำหน้าที่กินอาหาร และส่งเสียงด้วยนะคะ ขาและเท้าทำหน้าที่เคลื่อนไหวและรับน้ำหนักตัว อันนี้นักเรียนสามารถเอาไปตอบได้ในหนังสือนะคะ โดยที่ครูจะให้นักเรียนทำในหนังสือด้วย นะคะ ในหน้า เรื่องแรกนะคะ หน้า 48 นะคะ ข้างด้านล่างให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่อวัยวะของสัตว์ที่สัมพันธ์กันนะคะ ดูภาพแล้วดูข้อความแล้วโยงเส้นให้ตรงกับภาพนะคะ ทำในหนังสือด้วยหน้า 48 และหน้า 53 นะคะ หน้า 53 ข้อที่ 1 ให้นักเรียนนำหมายเลขอวัยวะของสัตว์มาเติมลงในช่องว่างด้านขวามือนะคะ และ ด้านล่างให้เขียนชื่อสัตว์และแหล่งที่อยู่ของสัตว์ในภาพนะคะ แล้วก็กาว่ามันมีกาถูกลงไปในแต่ละช่องว่าสัตว์ ในภาพนั้นมีอวัยวะภายนอกอะไรบ้างนะคะ นักเรียนทำให้ถูกต้อง แล้วก็มาส่งครูนะคะ วันนี้ เราก็ได้รู้จักอวัยวะของสัตว์ และหน้าที่ของอวัยวะของสัตว์ไปแล้วนะคะ วันหลังเราก็จะมาทบทวนแล้วก็มี การแบ่ง การแยกการจำแนกประเภทของสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูก็มีเนื้อหาและแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะอยู่บ้านรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพของตัวเอง ด้วยนะคะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมนะคะหน้ากากอนามัยสวมใส่ให้เรียบร้อยหรืออาจจะพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะแต่ถ้าจะให้ดีเราควรอยู่ที่บ้านดีกว่านะคะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรออกจากบ้าน นะคะวันนี้ครูก็มีเนื้อหาในวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับนักเรียนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ